เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Slashing Simulator กลับกันมาอีกครั้งสำหรับเจ้า map แนว Simulator ท่านผู้ชมฮะ และในวันนี้ท่านผู้ชมฮะ เรากลับมาอยู่ในซีรีส์ที่ห่างหายไปนานมากอย่างเจ้าซีรีส์เทพทรู vs สายฟรีท่านผู้ชมฮะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าสุลต่าน BennySz อย่างผมนะครับรับบทเป็นเทพทรูอยู่แล้วนะครับและเหล่าสายฟรีที่จะมา vs กับผมนะครับก็เป็นเหล่าทีมงานของผมนั่นเองท่านผู้ชมฮะซึ่งในวันนี้ความพิเศษก็คือ ผมจะเป็นสายเทพทรูเพียงหนึ่งเดียว แล้วก็ vs กับสายฟรีทั้งหมด 3 คนเนี่ยผนึกกำลังกันเพื่อที่จะสู้สายเทพทรูอย่างผมท่านผู้ชมฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นต่อเลยนะ ผมต่อให้เขาถึง 3 คนแบบช่วยกันฟาร์มอะไรแบบนี้ไปเลยนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเล่นในคลิปนี้นะครับ1ชั่วโมงเนี่ยสายเทพทรูกับสายฟรี 3 คนรวมกันเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่า map แนวนี้นะครับเป็น map แนว simulator ท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นตามชื่อ map เลยก็คือฟาดฟันไปมาเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาอัปเกรดเหมือนกับแมพ simulator ทั่วไปท่านผู้ชมฮะอ่ะระหว่างที่ผมอธิบายไปแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้เราแบบสายฟรีเนี่ยได้เริ่มก่อนเวลาแล้วกันนะ ปล่อยให้แบบพวกนี้เขาไปฟาร์มกันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมฮะไปไปไปวันนี้ BennySz ขอเสนอเทคนิคลับที่ไม่ลับอีกต่อไปคัมภีร์การเป็นสุลต่านง่ายๆด้วยงบน้อยสุดๆ นี่เลยร้าน Maru Shop ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox ที่ผมนั้นไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้คุณนั้นประหยัดเงินได้ระดับ ultimate ใช้บริการได้แล้ววันนี้ทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าวิธีการเล่นของเจ้า map นี้นะครับง่ายดายมากๆ นั่นก็คือให้เรานั้นเดินมาทำลายสิ่งของท่านผู้ชมฮะแบบนี้ สุดแสนจะ easy เลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งพอเราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ในเรื่องของสิ่งของมาในกระเป๋าเราท่านผู้ชมฮะเห็นไหมสังเกตดูว่าอย่างผมมาตัดต้นไม้อย่างเงี้ยต้นไม้มีเลือด 50 นะครับยิ่งเลือดน้อยก็ได้ของน้อยยิ่งเลือดเยอะก็ได้ของเยอะอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะผมตัดต้นไม้เสร็จปุ๊บผมได้ไม้มา 6 อันท่านผู้ชมฮะจากนั้นเมื่อเราได้ไม้มาเนี่ยหรือได้ item มานะครับเราก็แค่เอามาขายตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ แค่นี้เนี่ยเราก็จะได้เงินมาแล้วโอ้ได้ basic egg มาอย่างนั้นเลยของฟรีของฟรีหรือยังไง หรือมันให้ผมไปเปิด ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะเมื่อเรามีเงินแล้วนะครับเราก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยมาเปิดไข่หรือจะอัปเกรดในเรื่องของดาบเราก็ได้ท่านผู้ชมฮะซึ่งร้านค้าของเจ้า map นี้นะครับมีความพิเศษมากๆ ผมเลยทำซีรีส์นี้ขึ้นมายังไงล่ะร้านค้าขายดาบของเจ้า map นี้นะครับมีดาบ 2 รูปแบบท่านผู้ชมฮะรูปแบบแรกนะครับซื้อด้วยสกุลเงินในเกมก็คือ coin ในเกมตามปกติเลย แต่มันมีหมวดหมู่ที่2ท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือหมวดหมู่ Robux นั่นเองนะ คือคุณสามารถซื้ออาวุธด้วย Robux ได้อะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่า damage มันจะใช้คำว่าไงเดียห่างกันเยอะไหมก็เยอะอยู่นะท่านผู้ชมฮะ อย่างเจ้านี้ฮะท่านผู้ชมฮะ ดาบไม้นะครับ damage เพียงแค่1เท่านั้น นั่นหมายความว่าไอเราสายฟรีกระจอกงอกง่อยเนี่ยมันจะต้องซื้อดาบเล่มนี้ท่านผู้ชมฮะ แต่ผมเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยการซื้อคูไนมาท่านผู้ชมฮะ damage เริ่มต้นที่ 5 แค่นี้ก็เห็นความเหลื่อมล้ำแล้วใช่ไหมล่ะ
ดูดขึ้นไหน
ดีขึ้นในซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตที่มุมขวานะครับมันมีอะไรค่อนข้างหลายอย่างมากท่านผู้ชมฮะเริ่มจากด้านบนอันแรกเนี่ยคือกระเป๋าแล้วก็เพชรแล้วก็ coin แล้วก็อันนี้เป็นค่า slashing ของเราถูกไหมและเจ้า map นี้ฮะยังมีการ rebirth ด้วยซึ่งพอเรา rebirth นะครับเราจะได้ในเรื่องของค่า coin กับ diamond มาโอเคนี่คือข้อดีของการ rebirth ถูกไหมโอเคผมรู้แล้วว่าเรา rebirth ไปเพื่ออะไรนะแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้ก็มีไข่ Robux ด้วยเหรอไข่ Robux ราคาเท่าไหร่ขอดูราคาแบบคร่าวๆได้ไหม50 Robux อ๋อทำไมราคามันถูกจังเลยเนี่ยแต่นี่ท่านผู้ชมฮะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ Moon Platinum โอเคผมว่าผมพูดพร่ำทำเพลงมานานพอแล้วท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะไปซื้อ game pass ก่อนแล้วกันนะโอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Roblox นะครับเพื่อที่จะมาซื้อ game pass แบบรัวๆนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า game pass แบบนี้ราคาน่ารักมากท่านผู้ชมฮะเริ่มจากคูณ2 coin ราคา300 Robux ก่อนเลยแล้วก็คูณ2 diamond ราคา300 Robux เช่นกันนะครับแล้วก็ auto slash เหรออันนี้ก็คือเป็นปุ่ม auto เลยถูกไหมราคา75 Robux เท่านั้นเองนะถือว่าถูกมากแล้วก็คูณ2 speed นะครับราคา50 Robux อันนี้น่าสนใจแล้วก็ Infinity Backpack ฮะราคา850เอา backpack ไว้ทำอะไร
เก็บของเก็บของฟันเสร็จแล้วมาของมันจะเข้าตัวแล้วเอาไปขาย
อ๋อ ก็คือเป็นกระเป๋าที่เก็บของ โอเค รู้เรื่องราคา 850 Robux สำหรับกระเป๋าไม่จำกัดท่านผู้ชมฮะ แล้วก็คูณ 2 EXP ฮะ ราคาเพียงแค่ 400 Robux เท่านั้นเองอ่ะ จัดมาแล้วก็ Equip สัตว์เลี้ยงได้ 8 ตัว อันนี้น่าสนใจท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าน่าจะใช้ครบมะ8 ตัว ราคา 600 Robux โอเค แล้วก็ teleport ฮะ อ่ะ ซึ่งผมจะซื้อ game pass ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะ game pass แบบว่าแนวเปิดไข่เนี่ย ผมจะข้ามไปแล้วก็ไม่ซื้อแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า เดี๋ยวจะต้องไปซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูใน map นี้อย่างแน่นอนท่านผู้ชมฮะ โอเค แล้วก็ตัดเข้าเกม โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมกลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่าตอนนี้ game pass ทั้งหมดทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งถัดไปที่ต้องซื้อคือสัตว์เลี้ยงเทพทรูท่านผู้ชมฮะเราเริ่มจากเจ้าตัวนี้เลย Moon Platinum หรือว่าเจ้า Star Platinum นั่นเองท่านผู้ชมฮะราคา 1,400 Robux สำหรับ 1 ตัวนะอ้าวซื้อไม่ได้วะมาละโอเคท่านผู้ชมฮะราคา 1,400 Robux นะครับ สำหรับเจ้า Moon Platinum ซื้อมาเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตอนนี้โอเค exclusive นะฮะตัวทองอลามมาเลยนะครับแน่นอนเลยว่า damage ของมันคือ 200,000 damage เลยนะคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเพิ่มในเรื่องของค่า damage ให้เราถูกไหมโอเคน่าสนใจมากท่านผู้ชมฮะซึ่งตอนนี้ผมสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ถึง8ตัวนี่น่าสนใจแต่ว่าใช้มาแค่1ตัวก็น่าจะโหดแล้วไหนลองโจมตีดูโอ้ damage เพิ่มขึ้นแบบชัดเจนมากท่านผู้ชมฮะผมสามารถที่จะ one shot ได้ทุกสิ่งทุกอย่างโคตรแจ๋วเดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดเราจะปลดล็อกดินแดนเนี่ยเราต้องมีเลเวลตามเงื่อนไขแล้วก็เงินถูกไหมต้องการเงิน500โอเคงั้นไม่ยากท่านผู้ชมฮะผมต้องมีเงิน500อ่ะ500มาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวนะผมต้อง rebirth ด้วยถูกไหม rebirth เพื่อเอา coin อ่ะว่าไปเดี๋ยวนะถ้าเกิดเปิด auto rebirth ไว้ต้องซื้อ auto rebirth ราคา300 Robux ด้วยอ่ะซื้อไปแล้วกัน
เดี๋ยวมาแดนสองแล้วเหรอ
ใช่มาดินแดน2แล้วทำอะไรกันอยู่อะวัยรุ่น เดี๋ยวนะถ้าเกิดมาที่ดาบเดี๋ยวลองซื้อดาบแบบเทพทรูได้ไหมอู้ lightsaber ว่ะนี่130 Robux lightsaber อย่างเท่ท่านผู้ชมฮะ
แบบ
damage 100 ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้า lightsaber ท่านผู้ชมฮะไหนดูซิว่ามันโหดหรือเปล่าโอ้อย่างเท่เดี๋ยวนะนี่คืออัปเกรดเอาไว้อัปเกรดอะไรเอ่ยร้านค้าใช้ gem ในการอัปเกรดฮะ Player Speed Sword Damage แนวเหมือน Pet Simulator เล็กน้อยนะใช้คำว่าเล็กน้อยแล้วกันแล้วก็บอสเอเนลเรียบร้อยฮะ easy level 8 แล้วฮะซึ่งความพิเศษของเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะคือมันมี PVP area นะครับต้องใช้เลเวล3เพื่อปลดล็อกดินแดนนี้ถูกไหมอ่ะเรียบร้อยมาน้องน้องน้องมาเดี่ยวกับพี่ในนี้ดีกว่าให้3เลยอะจะเข้ามาทีละคนหรือจะลุมดีกว่ามา
yes
<laughs> แม่งตีกันเองแล้ว
อ๋อ ตีกู ตีกูทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวกูโอ้ยเดี๋ยวกูตายเหรอนี่แน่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  moonwalk เนี่ยการ moonwalk
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีกูทำไมนี่
มึงหนีทำไมวะ มานี่
ตีคนแล้วไม่ได้ gem ด้วยนี่หว่าปั๊ม gem
มานี่ easy กูกลับไปฟาร์มต่อดีกว่าเสียเวลาชิบหาย โอ้มีเงิน 50,000 เฉยเลยว่ะไปดีกว่าไปละไปดินแดน3ต่อเลยแล้วกันนะดินแดน snow ไปละเพื่อนไปละบอกเลยครับว่าโคตรจะเท่าเทียมเลยสำหรับเทพทรูกับสายฟรีเจ้าแบบนี้นะแล้วก็มาที่ร้านค้าท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะถ้าเกิดเรามาซื้อดาบสายฟรี damage แค่30เองงั้นซื้อดาบเทพทรูมาแล้วกันนะ damage 175โอ้โหท่านผู้ชมฮะเรียกได้ว่าเดี๋ยวในคลิปนี้ผมแทบจะไปสุดของสายเทพทรูเลยก็ว่าได้นะครับบอสของดินแดนนี้เป็นฟรีเซอร์ท่านผู้ชมฮะดูหน่อยก็อู้เดี๋ยวนะอู้เกือบจะ one shot ไม่ได้ท่านผู้ชมฮะสำหรับเจ้าดาบเล่มนี้ดินแดนถัดไปฮะดินแดน Candy Paradise ท่านผู้ชมฮะต้องการเลเวล25 30,000 coin อ่ะปลดล็อกเลยละกันนี่เป็นดินแดน candy คุกกี้เต็มไปหมด
ตายดิ
เลเวล37แล้วเหรอ
ใช่เหรอโอ้เรียกไวอ่ะ
หมู ไป
โอ้
หมูช่วยฟาร์มเร็ว
อู้ไม่สามารถ one shot บอสได้เหรอ
หมูมาช่วยฟาร์มเร็วหมูมาตีบอสแบบสองเร็วหมู
เปิดไข่อยู่
เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะผมลืมไปว่าผมยังเทพทรูไม่สุดท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้า map นี้มี booster มาเราจะทำการซื้อ booster double coin ท่านผู้ชมฮะ20 นาทีราคา 60 Robux นะครับมาแล้วก็ double gem ซื้อมาด้วยครับ20 นาทีเหมือนกันนะราคา 50 Robux เทพทรูได้สุดเหมือนกันนะสำหรับเจ้า map นี้ หมดไปกี่พัน Robux แล้ววะเนี่ยไม่ได้นับอะแต่ก็น่าจะเยอะอยู่อ่ะเรียบร้อยซื้อ booster ครบหมดแล้วนะน่าจะทำงานเรียบร้อยแล้วตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมขาดไปนะครับเดี๋ยวนะผมแวะแป๊บหนึ่ง
อุ้ย เอา
มาช่วยฟาร์มไงมาช่วยฟาร์มมาช่วยฟาร์มโอเคเรามาซื้อ more rebirth ดีกว่าท่านผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการปุ่ม rebirth เพิ่มขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเราปลดล็อกดินแดนถัดไปกันต่อเลยแล้วกันนะดินแดนลาวาท่านผู้ชมฮะใช้เงิน
เร็วมากเก้า
93,000 โอเคดินแดนนี้ก็ easy เหมือนเดิมมีบอสอยู่ฮะไม่สามารถ one shot บอสได้นะ lava golem ท่านผู้ชมฮะเลือดเยอะมากคือผมไม่สามารถที่จะ one shot แล้วก็ไม่สามารถที่จะฆ่าบอสตรงนี้ได้แบบ easy อ่ะเพราะฉะนั้นผมน่าจะต้องอัปเกรดดาบของผมก่อนท่านผู้ชมฮะตอนนี้ดาบผมมันกระจอกแล้ว ว้าวเดี๋ยวนะเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะผมสามารถซื้อดาบของสายฟรีเนี่ยราคา 2,400,000 coin เนี่ยแต่ว่า damage 588 เลยเหรอ damage เยอะมากท่านผู้ชมฮะหรือ <laughs> มาซื้อดาบเทพทรูเป็นดาบคล้ายๆกับซามูไรเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมฮะ damage 700ผมซื้อนี้มาแล้วกันนะราคาเพียงแค่180 Robux เท่านั้นเองนะคือตอนนี้เนี่ยเรามีดาบแรงแล้วเราน่าจะฟันบอสได้ง่ายขึ้นถูกไหมไหนลองดู มันก็ไม่ easy ท่านผู้ชมฮะมันก็ยังใช้เวลานานอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวนะดินแดน World 2อ๋อมี World 2ด้วยเหรอดินแดนใต้น้ำนะต้องใช้เงิน 220,000ปลดล็อกไปต่อเลยแล้วกันได้ป่ะเอ่ยได้ละไปต่อเลยฮะเดี๋ยวนะตรงนี้มีบอสโอ้จากดินแดนโจโจ้ท่านผู้ชมฮะแลดูเลือดจะน้อยกว่าเจ้าตัวลาวาโกเลมอีกท่านผู้ชมฮะถือว่าดีมากสามารถที่จะฆ่าบอสตัวนี้ได้อยู่ท่านผู้ชมฮะ
อะไรเนี่ย
เอ้ยดินแดนถัดไปต้องใช้เงิน220 ล้านเลยเหรอโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ลองขายดูได้เงินไหมเอ่ยโอ้ได้มานิดเดียวเองแต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะมันมีไข่ Robux ให้เราซื้อด้วยนะราคา80 Robux ลองซื้อดูไหมสัก1ตัวนะครับเผื่อมันอาจจะ damage น่ารัก status น่ารักก็ว่าได้แต่ว่าราคามันค่อนข้างถูกนะราคาแค่80 Robux เองอะ damage มันจะเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอดูกันท่านผู้ชมมาแล้วฮะกาอาระมาท่านผู้ชม damage เท่าไหร่เอ่ยไหนดูหน่อย damage 250โคตรน่ารักเลยวะ
เฮ้ยถือว่าเยอะ
เยอะเหรอ
เออของกูยัง4-5เลย
โคตรน่าเกลียดอะ นี่คือความเหลื่อมล้ำระดับ ultimate แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะเรามีดาบให้เราซื้ออีกนะดาบเล่มนี้เป็นดาบ Robux ท่านผู้ชมฮะ damage 1,400 หรือถ้าเกิดสายฟรีเนี่ยก็คือเล่มนี้ท่านผู้ชมฮะ damage 980เหรอน้อยไปน้อยไปนี่เอานี้เลยท่านผู้ชมฮะ damage 1,400 นี่บอกเลยครับว่าตึงแน่นอนนะตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมขาดท่านผู้ชมฮะนั่นคือเลเวลนะเขาต้องการเลเวลถึง170ถูกไหมตอนนี้เนี่ยเงินมันพอแล้วแต่ว่าเลเวลเนี่ยยังไม่พอนะครับผมก็คิดว่าถ้าเกิดจะฟาร์มเลเวลเนี่ยก็ AFK ฟาร์มบอสก็ง่ายดีเหมือนกันท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมรู้สึกว่าฟาร์มบอสเนี่ยน่าจะไวสุดแล้วและเลเวลตอนนี้176เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราเล่นกันมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วถือว่าไวมากนะปลดล็อกดินแดนถัดไปฮะเรียบร้อยดินแดนนี้ออกแนวเขาเรียกแหละสุสานเหรอโอ้และก็นี่ฮะมีบอสอยู่ตรงนี้เลือดเยอะมากไม่สามารถ one shot ได้อีกแล้วท่านผู้ชมฮะมันจะต้อง damage ขนาดไหนว่าถึงจะ one shot ได้เนี่ยและนี่ท่านผู้ชมฮะโอ้โหเดี๋ยวนะดาบเทพทรูเล่มถัดไปท่านผู้ชมฮะ damage 7,000 เลยเหรอราคา200 Robux นะครับอันนี้ถือว่าคุ้มมาก damage 7,000 เลยนะใช้ได้นะใช้ได้นะไม่ค่อยเหลื่อมล้ำเท่าไหร่สำหรับเจ้า map นี้ท่านผู้ชมฮะ
ทะลุไปแมปไหนวะเนี่ย
ดาบกู damage 100 อยู่เลยดาบกูยัง damage 100อยู่เลย
ซึ่งดินแดนถัดไปนะครับดินแดน Moon นะฮะต้องการเลเวลถึง350ท่านผู้ชมฮะผมคิดว่าตอนนี้เงินไม่ใช่ปัญหาท่านผู้ชมฮะเขาต้องการเงินในการปลดล็อกเท่าไหร่นะ 2.2 billion แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือนี่ท่านผู้ชมฮะเลเวลขึ้นช้ามากถ้าเกิดเราอยากจะได้เลเวลก็มีแต่การ AFK ตีบอสอ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวจะ AFK ตีบอสไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการฟาร์มบอสตัวนี้เนี่ยมันจะกินเวลาชีวิตผมไปหน่อยนะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าสไตล์การแก้ไขปัญหาของผมใน map แนวนี้นะครับนั่นก็คือซื้อสัตว์เลี้ยงเทพทรูเพิ่มอีกตัวหนึ่งท่านผู้ชมฮะโอเคผมจะซื้อเจ้ามูนแพทินัมอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะก็บอกเลยครับว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรกับเพื่อนๆมากมายอะไรขนาดนั้นนะก็แบบเทพทรูพอประมาณแบบเป็นพิธีน่ารัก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 
จริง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  จริงจริงจริง
จริง
พอประมาณเหลือเกิน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ มันไม่ได้แบบโกงอะไรขนาดนั้นโอ้โหแต่เดี๋ยวนะคือผมเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาแล้วแบบผมไม่ค่อยถูกกับเลข2ไงท่านผู้ชมฮะผมเป็นคนชอบเลข3มากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดมีมูนแพทินัมสัก3ตัวเนี่ยน่าจะกำลังดีคือเป็นคนชอบเลข3ไงท่านผู้ชมฮะมันไม่ได้ไงไม่ได้อะโอเคซื้อมาอีกสักตัวแล้วกันเนาะคงไม่เป็นไรหรอกนะแต่อย่าลืมท่านผู้ชมฮะว่าเพชรที่ได้มานะครับเราจะต้องเอามาอัปเกรดตรงนี้นะเป็น status ของตัวเรานะครับอัพ damage มาแล้วกันนะอัพ damage ตันเรียบร้อยแล้วก็อัพเลือดสักหน่อยแล้วกันนะเอาไว้ PVP นะ <laughs> แล้วก็ more diamond นี่แต่มันใช้ gem ค่อนข้างเยอะมากท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นครับผมหา gem ยากมากใช่ไหมล่ะใช่มันหายากมากท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดเรากดไปที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาที่หมวดหมู่ของ diamond เนี่ย นี่แหละครับ
ยังไม่พออีกเหรอ
นิดเดียวเองนิดเดียวเอง diamond pack 5ท่านผู้ชมฮะราคา 1,700 Robux ท่านผู้ชมฮะสำหรับ 250,000 diamond ถูกไหมโอ้โห อยู่ๆก็ what กูได้เพชรมา2.3 ล้านคือมันคูณเหรอ มันคูณจากร้านค้าอีกทีหนึ่งเหรอ โอ้ my god โอเคท่านผู้ชมฮะผมคิดว่าผมเหมาะสมที่จะกลับไปฟาร์มแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ คือถ้าเกิดเราจะเอาสัตว์เลี้ยงมารวมกันเนี่ย มันจะแบบบ้านระเบิดขนาดไหนผมอยากรู้จังเลยอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้ ซึ่งมันมีหมวดหมู่หนึ่งเว้ย มันบอกว่า Max Evolution ด้วย 750 Robux ก็คือเราจะเอาสัตว์เลี้ยง 1 ตัวเนี่ย ปกติต้องใช้ 3 ถูกไหม แต่นี่เราใช้ 1 ตัวพอแล้วก็กด Max Evolution ราคา 750 Robux เดี๋ยวลองกด Max Evolution ดูแล้วกันท่านผู้ชมฮะ750 Robux <laughs> เรียบร้อย อู้ damage 500,000เลยเหรอ เกินไปเป้าเอาเดี๋ยวมันเอาสัตว์เลี้ยงไปหมดเลยโคตรเย่เดี๋ยวนะ
5 ล้าน
สรุปมันทำงานยังไงวะช่างมันเถอะ แต่ว่าตอนนี้เหลือ Star Platinum เหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> แต่ damage 500,000เลยนะก็เยอะอยู่นะลองกลับไปฟาร์มต่อแล้วกัน Mega Boss เนี่ยเรามาตีตัวนี้ดูดิว่าไหวปะเฮ้ยไหวอยู่เฮ้ยน้องจะมาร่วมด้วยช่วยตีกับพี่เปล่าเนี่ยพี่ AFK ตรงเนี้ยน้องจะมาขอส่วนบุญพี่เปล่า
ผมไปด้วยพี่รอแป๊บนึง
นี่ขนาดเทพทรูขนาดนี้นะเลือดบอสยังลดโคตรช้า
1 hour later.
โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้เจ้าบอสลาวาโกเลมใกล้ตายแล้วบอกเลยครับว่าใช้เวลานานมาก30 ล้าน 20 ล้าน 10 ล้านและเรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ ได้เลเวลมา215นี่ขนาดตีไปขนาดนี้โอ้ไม่คุ้มเลยโอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมมีเลเวล350เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะได้เวลาปลดล็อกดินแดนดวงจันทร์นะฮะราคา 2.2 billion coin นะครับคือบอกได้เลยครับว่าเงินเนี่ยหาง่ายมากแต่ว่าเลเวลเนี่ยหายากเหลือเกินนะครับซึ่งดินแดนนี้มีเจ้าบอสเป็นโบลอสจากอนิเมะไซตามะท่านผู้ชมฮะไหนลองตีดูหน่อยก็โอ้ เลือดโคตรเยอะ เลือดเยอะมากท่านผู้ชมฮะโอ้โหกว่าจะตายน่าจะนานแน่นอนดินแดนถัดไปฮะท่านผู้ชมฮะดินแดน desert นะครับต้องใช้เลเวลอยู่ที่650นะครับแล้วก็ต้องใช้เงินอยู่ที่55 billion 55 billion หาแป๊บเดียวท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเลเวล650เนี่ยหายากนะครับเพราะฉะนั้นผมขอฟาร์มสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้คืออย่างอ๋อตรงนี้คือปุ่ม sell ปกติ
2 hours later.
โอเคท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เราใช้เวลาอีกพักใหญ่นะครับเพื่อเก็บเลเวลให้ครบ650นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกดินแดนทะเลทรายหรือว่า desert นั่นเองท่านผู้ชมฮะซึ่งดินแดนทะเลทรายเนี่ยใช้เงินปลดล็อกอยู่ที่55 billion coin เลยนะถือว่าตึงเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ก็อ่ะผมสามารถที่จะปลดล็อกได้อย่างง่ายดายท่านผู้ชมฮะและมาดินแดนนี้ท่านผู้ชมฮะใช้คำว่าแค่สิ่งของเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะโจมตีแบบไวๆได้อะดูดิไม่สามารถที่จะ one shot ได้แล้วนะครับดูสิโอ้โหนี่แค่สิ่งของท่านผู้ชมฮะและถ้าเกิดตีบอสโอ้โห85 billion นี่คือเลือดของบอสท่านผู้ชมฮะเลือดเยอะมากๆและดินแดนถัดไปฮะต้องการเลเวลอยู่ที่ 1,750 นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ใช่ในคลิปนี้แน่ๆเลย <laughs> ส่วนดาบ Robux เนี่ยผมไม่สามารถเอ้ยเดี๋ยวมีดาบ Robux อันใหม่มาแล้ว damage 21 ล้านเลยเหรอ damage โคตรเยอะเลย300 Robux อะไหนลองซื้อมาหน่อยดิคือดาบสายฟรีของดินแดนเนี้ย damage 1 ล้านท่านผู้ชมฮะแต่สายเทพทรู damage 21 ล้านได้มาแล้วท่านผู้ชมฮะไหนขอดู damage มาหน่อยว่ามันจะจัดจ้านหรือเปล่าโอ้โห เดี๋ยวแทบ one shot one shot ได้ดูเลเวลน้องน้องน้องกด tab ดูเลเวลพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ 900
เล่นเอกเป็นนี่เลยว่า
เกินน่ะมันเกินมากท่านผู้ชมฮะคือแบบได้อันนี้มาคือเกินมากๆและเงินผมขึ้นมา500 billion ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปสรุปนะฮะว่า1ชั่วโมงที่เราเล่นมาเนี่ยระหว่างสายเทพทรูนะฮะก็คือตัวผมกับสายฟรีก็คือทีมงานผม3คนเนี่ยไปได้ไกลถึงไหนนะครับมาเรามาสรุปผลงานกันหน่อยดีกว่าโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเจ้า map นี้นะครับเทพทรูกับสายฟรีเนี่ยเหลื่อมล้ำแค่ไหนนะครับเดี๋ยววัดกันที่ตรงนี้เลยนะฮะเปิดมาที่ตัวผมก่อนเลยนะครับก็คือเจ้าดาบเล่มนี้ที่ผมใช้อยู่นะ damage 21 ล้านนะครับนี่คือ damage ล่าสุดที่ผมใช้อยู่อ่ะใครใช้ damage เยอะสุด
Damage 980
ท่านผู้ชมฮะ damage สายฟรีนะครับ980ถ้าเกิดได้ผมเดาก็น่าจะเป็นตีศูนย์อันนี้หรือเปล่าน่าจะอันนี้ไหม golden อะไรอันนี้เพราะว่าผมมีคูณ2
อันนั้นติดอ่ะ
damage อยู่มันก็เลยคูณขึ้นมากลายเป็น 1,700 นะครับก็คือสายฟรีเนี่ย1ชั่วโมงนะครับมาถึงเจ้าตีศูนย์อันนี้ท่านผู้ชมฮะส่วนในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับผมไปไกลสุดที่ Moon Platinum นะก็แน่นอนเลยท่านผู้ชมฮะว่าตอนนี้ damage กลายเป็น 1,500,000 damage แล้วนะครับถือว่าเยอะมากๆอ่ะส่วนฝั่งสายฟรีเนี่ย damage เยอะสุดเท่าไหร่
ของกูเป็นไซตามะไซตามะเยอะสุด2,800
2,800โอเคสูสีดีสูสีดีนะครับระหว่าง1,500,000กับ
<laughs>
2,800 damage ท่านผู้ชมฮะสำหรับเจ้า status สัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้คือ1ชั่วโมงที่จะหาได้นะฮะคือก็ประมาณนั้นแล้วกันนะเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเราลืมสิ่งนี้ไป
เซิร์ฟเวอร์
PVP area มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่มา PVP กันดีกว่าไอ้หนู
ยังไม่มีเลือดเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะต่อให้ท่านผู้ชมฮะผมจะต่อให้3รุม1แบบเข้ามาทีเดียวเลยมาเฮ้ยตีก่อนเลยเหรอเกิน
มัน มันจะฆ่ากันตายกัน
เดี๋ยวทำไมมึงตีกันเองวะเนี่ยเอ้าตีกันเองทำไมอะพ่อหนุ่มนี่รู้จักเปล่ารู้จัก BennySz เปล่ารู้จัก BennySz เฮ้ยตีไม่ตายเหรอเกิน
เออ
one shot ไม่ตาย
มันฟันรอบตัว
กูจะตายแล้วเนี่ยดูดิคือบอกเลยครับว่าถ้าเกิดมา PVP นะเทพทรูก็แลดูจะไม่ได้โกงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเท่าไหร่อ่ะดูดิเนี่ยเทพทรูก็ตายได้ท่านผู้ชมฮะ
เฮ้ยเข้าไปเนี่ยเราจะมีบาเรียอยู่เข้าไปแล้วฟันเลย
เล่นลิ้นนะเล่นลิ้นนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตาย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 
โอ้ย
ฮิฮิบอย
ที เลยทีโพสเลย
โอเคท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ See you next time.